สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Way Ds นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการวาดลายชุดค่ะ แล้วก็จะไปต่อยอดถึงการวาดแล้วก็เอามาทำเป็นชุดด้วยนะคะ โอเคค่ะ ให้ทุกคนนะคะ เปิด ไอบิสเพนท์ X ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ไปกดเพิ่มหน้ากระดาษ แล้วก็เลือกสีให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ลงสีตามที่ต้องการค่ะ หรือว่าใครยังไม่ลงก็ได้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าวิธีนี้ให้ลงไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เลือกไปที่ปากกาค่ะ ที่มันเบลอๆนะคะ แล้วก็ไปกดเลือกสีค่ะ โดยอันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นสีแดงโทนเข้มนะคะ ลงข้างนอกก่อนค่ะ แล้วก็จากนั้นจะใช้สีแดงที่มันเป็นสีแดงสว่างนะคะ ลงข้างในค่ะ สามารถลงสีได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ หรือว่าใครจะไม่ทำเงาก็ได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เราแนะนำว่าให้ทำไว้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะว่าทุกๆครั้งที่จะลงสีใหม่หรือว่าวาดอะไรใหม่นะคะ อย่าลืมเพิ่มหน้ากระดาษค่ะ เพื่อป้องกันความผิดพลาดนะคะ หลังจากที่เราลงเงาเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่ตัวนั้นค่ะ แล้วก็เลือกไปที่ไอตัวที่มันเป็นวงกลมเป็นแฉกๆนะคะ แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการจะวาดลงในภาพของเราเลยค่ะ อันนี้อย่าลืมไปเลือกปากกาด้วยนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ ให้เราวาดลงไปได้เลยค่ะ เราสามารถเปลี่ยนสีของไอตัวที่เราจะวาดหรือว่าขนาดได้นะคะ หรือว่าจะซูมเข้ามาก็ได้ค่ะ หรือว่าซูมให้มันออกไปนะคะ ก็อันนี้ให้เราวาดตามที่เราต้องการเลยค่ะ วาดไปเรื่อยๆจนกว่าเราคิดว่ามันจะสวยนะคะ ก็เรามาบอกวิธีการทำงานของไอตัวนี้กันนะคะ มันก็จะทำงานเหมือนเป็นกระจกเงานะคะ ซึ่งเมื่อเราวาดลงไปนะคะ มันก็จะโผล่ขึ้นมาอีกหลายๆอันเลยค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะช่วยให้เราประหยัดเวลาค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปหาลวดลายด้วย อีกทั้งยังเป็นการแบบเราสามารถออกแบบลายเองได้ด้วยนะคะ ซึ่งวิธีนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะคะ แต่ว่าภาพที่ออกมาอาจจะไม่ได้ดีเท่าเราวาดเองนะคะ หลังจากที่เราวาดหรือว่าออกแบบลวดลายเสร็จนะคะ ให้เรากดบันทึกเป็น PNG ค่ะ แล้วเราก็ไปดาวน์โหลดไอตัวหุ่นที่เราแจกฟรีใน ไอบิสเพนท์ นะคะ ก็อันนี้จะเป็นเพิ่มเติมสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเอาหุ่นจากไหนนะคะ ให้ลองเลื่อนดูวิดีโอที่เราบอกว่าแจกหุ่นฟรีค่ะ แล้วก็ทำตามที่ในวิดีโอบอกเลยนะคะ หลังจากที่เราบันทึกเป็น PNG เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เราไปดาวน์โหลดหุ่นมาแล้วนะคะ ให้เลือกหุ่นที่เราจะใช้ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กดไปที่กล้องถ่ายรูปนะคะ อย่าลืมเอาหน้ากระดาษเลื่อนมาเป็นหน้ากระดาษที่ข้างล่างนะคะ แล้วก็เลือกที่รูปเมื่อกี้นี้ที่เราวาดค่ะ แล้วก็ปรับขนาดให้มันแบบว่าพอดีค่ะ หรือว่าตามที่แบบเราต้องการอยากให้มันได้แบบไหนนะคะ สามารถย่อหรือว่าขยายได้ด้วยนะคะ แล้วก็กดที่เครื่องหมายติ๊กถูกค่ะ ถ้าขึ้นมาแบบนี้ให้กดยกเลิกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรา กดไปที่โหมดเครื่องมือค่ะ แล้วก็หาไอ้ที่ชื่อว่า Lasso นะคะ แล้วก็ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เรานะคะ วงหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรคะ ครอบคลุมพื้นที่ค่ะ ที่เราต้องการจะทำเป็นชุดนะคะ เอาครอบให้หมดเลยนะคะ ไม่งั้นมันจะแบบว่ามันจะมีส่วนเกินออกมา หลังจากนั้นนะคะ ให้กดไปที่ด้านบนค่ะ แล้วก็เลือกที่คัดลอกนะคะ แล้วก็เลือกที่วางค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งหน้านะคะ แล้วก็ลบหน้าเมื่อกี้นี้ที่เราไม่ต้องการออกไปค่ะ หรือว่าใครจะเก็บไว้ก็ได้นะคะ อันนี้คือวิธีการเอาเส้นรอยปะอันนั้นออกนะคะ ก็คือกดที่ไปข้างบนค่ะ ลบพื้นที่ที่เลือกนะคะ แล้วก็มันจะหายไปค่ะ หลังจากนั้นก็ปรับแต่งตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ หลังจากที่เราปรับแต่งตามที่เราต้องการ หรือว่าวาดตามที่เราต้องการได้แล้วนะคะ กดไปที่ข้างบนค่ะ แล้วก็เลือกวางนะคะ มันจะวางไอ้เหมือนเมื่อกี้นี้ที่เราคัดลอกนะคะ มาอีกหนึ่งหน้ากระดาษค่ะ สามารถย่อหรือว่าขยายก็ได้นะคะ อันนี้เราจะสามารถทำมาเป็นกระโปรง หรือว่าจะทำเป็นแบบอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราต้องการเลย อันนี้นะคะจะเป็นเครื่องมือเพิ่มเติมค่ะ โดยไอ้3เครื่องมือข้างล่างนะคะ จะมีวิธีการทำงานที่แตกต่างกันไปค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกทีหลังนะคะ ว่าทำงานแบบอะไรยังไงบ้าง นี้เป็นตัวแรกนะคะ ตัวแรกตัวนี้ค่ะ มันจะทำงานเป็นแบบสามารถแบบเราย้ายไปไหนก็ได้ค่ะ หรือว่าย่อขนาดหรือว่าอะไรยังไงก็ได้นะคะ อันนี้เป็นเครื่องมือที่2นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ นี้ค่ะ เราสามารถดึงได้ค่ะ ดึงภาพของเราแบบ แล้วก็หมุนได้ด้วยนะคะ ดึงยังไงก็ได้ค่ะ ส่วนไอตัวเครื่องมือที่3นะคะ ที่มันโค้งๆค่ะ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพราะว่าวิธีการทำงานของมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนค่ะ พอเรารู้วิธีการทำงานของไอ้เจ้า2ตัวแรกแล้วนะคะ เราสามารถนำมาปรับใช้กับรูปของเราได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะใช้อย่างลบๆค่ะ หลังจากที่เราใช้ไอ้2เครื่องมือตัวนั้นนะคะ ดึงแล้วก็แบบย้ายไปมานะคะ แล้วเราก็จะใช้อย่างลบๆค่ะ แล้วก็ลบตามที่เราต้องการค่ะ อยากได้แบบไหนก็ลบไปเลยค่ะ หลังจากที่เราออกแบบชุดของเรานะคะ ตามที่เราต้องการเสร็จค่ะ อันนี้เราจะมาลงพื้นหลังของไอ้ตัวชุดนะคะ ให้เรากดไปที่ไอ้เครื่องมือที่มันขึ้นค่ะ แล้วก็เพิ่ม layer ค่ะ พอเพิ่ม layer เสร็จแล้วนะคะ ให้ดึงลงมาเป็น layer ที่อยู่ข้างล่างของชุดที่เราวาดนะคะ หรือว่าออกแบบ จากนั้นให้ไปเลือกโทนสีที่มันแตกต่างจากชุดของเราค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดเพิ่มหน้ากระดาษนะคะ แล้วก็ดึงมาข้างล่างสุดเลยค่ะ แล้วก็วาดลงไปค่ะ เป็นเส้นนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราลงสีหรือว่าเทสีนะคะ มันจะได้ไม่ออก หลังจากที่วาดเสร็จนะคะ ให้กดไปที่ตัวดินสอค่ะ แล้วก็เลือกที่ถังสีนะคะ แล้วก็เทลงไปค่ะ เทลงไปตรงไอ้ที่เราต้องการจะทำเป็นในเขาเรียกว่าเหมือนผ้าตรงพื้นหลังของชุดค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราเทเสร็จนะคะ มันก็จะมีพวกรอยที่แบบมันยังเก็บไม่หมดค่ะ ให้เราใช้ดินสอนะคะ มาเก็บรอยพวกนั้นด้วยนะคะ มันจะได้เนียนแล้วก็สวยค่ะ ภาพที่ได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะไปทำเงาตรงขาค่ะ เพื่อที่ว่าเหมือนแบบว่ายืนอยู่แล้วมีเงานะคะ ให้กดเพิ่มหน้ากระดาษขึ้นมาค่ะ แล้วก็ดึงไปเป็นหน้ากระดาษที่ข้างล่างสุดเลยนะคะ แล้วก็กดเลือกสีเป็นสีเทาหรือว่าสีดำค่ะ แล้วก็กดเลือกปากกาที่มันเบลอๆนะคะ ระบายลงไปตรงขาแบบนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ เช็ค layer ว่าเป็น layer ข้างล่างสุดนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะทับค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะเนียนค่ะ พอทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้สำหรับใครที่อยากเพิ่มพื้นหลังนะคะ ก็สามารถเพิ่มได้ค่ะ หรือใครที่อยากจะวาดเองก็วาดได้นะคะ หรือว่าใครจะลงสีเดียวก็ได้ค่ะ แต่ที่เราจะเพิ่มพื้นหลังนะ เราก็กดไปที่ตัวเครื่องกล้องถ่ายรูปค่ะ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการเลยค่ะ อันนี้เราจะเป็นรูปภาพที่เราดาวน์โหลดไว้แล้วนะคะ เราก็จะเลือกเป็นรูปภาพอันนี้ค่ะ แล้วก็ปรับตามที่ต้องการเลยค่ะ พอปรับตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะคะ ให้กดที่เครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวข้างล่างค่ะ ถ้าขึ้นแบบนี้มานะคะ ให้กดยกเลิกค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะได้ภาพที่เราต้องการนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์ให้เราค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้นะคะ หรือใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าฟังไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะคะ